ขวดได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี ตรวจสอบควบคุมคุณภาพภายในห้องแลบเพื่อความปลอดภัย สะอาดปลอดภัยถึง สอง ชั้น ด้วยฝาปิดระบบสุญญากาศ และซีลพลาสติก เก็บได้นานถึง สอง ปี ด้วยการฆ่าเชื้อแบบ sterilize ไม่ใช้วัตถุกันเสีย บอนแบก เครื่องดื่มรังนกแท้สำเร็จรูปผสมโสม เพื่อดูแลคนที่คุณห่วงใย และเพื่อผู้ที่ใส่ใจในสุขภาพ
พิเศษสุดๆกับโปรสุดว้าว บอนแบกเครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปผสมโสม ปกติ หนึ่ง กล่องราคา หกร้อย บาท พิเศษสุดๆ ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีเนชั่น ซื้อ สาม กล่องแถมฟรีอีก สาม กล่องพร้อมรับเพิ่มอีก หนึ่ง กล่องทันที จากปกติราคารวม สี่พันสองร้อย บาท เหลือเพียง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทรเลย ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง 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 ย้ำ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม สอง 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 หรือช็อปผ่านไลน์ได้ที่ แอท แฮปปี้ อันเดอร์สกอร์ ช้อปปิ้ง
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเกล็ดชาลีเฟรด ปุ๋ยเกรดดี มีคุณภาพ ปุ๋ยชาลีเฟรด เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชิน เมทิโคบอล มีตัวยามีโคบาลามิน รักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ ฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีเนชั่น Happy Shopping ยกขบวนสินค้ามามอบส่วนลดสูงสุดกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ Forester มาพร้อมนวัตกรรมความปลอดภัยกว่า หนึ่งร้อย รายการ
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้คุณผู้ชมต้องทราบเอาไว้นะครับเราเข้าใจตรงกันนะครับว่าณขณะนี้ประเทศไทยของเราวิกฤตเป็นอย่างมากนะครับ
ค่ะ
ประชาชนส่งเสียงว่าอยากให้ใช้จ่ายงบประมาณในเรื่องที่จำเป็นที่สุดกับชีวิตและความเป็นอยู่จริงๆทั้งเรื่องการเยียวยาและการจัดหาวัคซีนและสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ให้ได้มากที่สุด
ค่ะ ค่ะ
แต่ในสภาตอนนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาร่างบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในขั้นตอนของ กรรมาธิการ
ค่ะ
ซึ่งต้องทำการแปรยติ เพราะในงบประมาณที่รัฐบาลเสนอเข้ามาแล้วก็ผ่านวาระแรกหรือว่าวาระรับหลักการขึ้นมา ในส่วนของกระทรวงกลาโหม ยังคงยืนยันนะครับว่าปีนี้ยังไงก็จะซื้อเรือดำน้ำปีนี้ยังไงก็จะซื้อเรือดำน้ำ
ค่ะ
หลังจากสองปีที่ผ่านมากระทรวงกลาโหมโดนสังคมกดดันเรื่องโควิด
ค่ะ
ก็เลยต้องชะลอกันออกไปแต่ปีนี้เสนอกลับเข้ามาใหม่เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าอยากจะซื้อนะครับส่วนเหมาะสมไม่เหมาะสมในยามนี้คุณผู้ชมก็ลองพิจารณาดู ซึ่งประเด็นดังกล่าวนายประเสริฐจันทร์พวงทองสสนครราชสีมา พรรคเพื่อไทยและก็นายยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยซึ่งทำงานอยู่ในกรรมาธิการแปรยติงบดังกล่าวเนี่ย เตรียมที่จะชำแหละในวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนี้นะครับ โดยยืนยันว่ากองทัพเรือยังคงยืนยันที่จะจัดซื้อเรือดำ